สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม
ถึงตัวจะเล็กแต่กินเก่งเหมือนผู้ใหญ่ ผมฮิปโปโปเตมัสแคระเองครับ ผมกินเก่งแค่ไหนดูได้เลย กินในน้ำเชียวนะพี่ๆ ต้องการให้ตัวใหญ่ๆ นายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่บอกว่า นอกจากจะมีฮิปโปตัวโตๆแล้ว ฮิปโปไซส์กระทัดรัดเราก็มีนะคะ อย่าลืมมาหาน้องๆที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ เชียงใหม่ซูสวนสัตว์เชียงใหม่ วริศราทีนา ภาพ สินชัย ข่าว
สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม ไม้ดอกเบ่งบาน สวยงามประทับใจ สวนนกยิ่งใหญ่สโนโดมสุดหนาว เที่ยวสู่อควาเรียม อุโมงค์